เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya สองคันนี้สวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้ทั้งคู่เลยนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะฮะก็คิดถึงทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อยากจะฝากความรักความสุขให้กับเพื่อนๆนะฮะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ค่อยดีนะครับ ที่ผมทราบมาดูข่าวเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็ไม่ค่อยดีเลยนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับทำอะไรก็นะฮะคิดหน้าคิดหลังดีๆนะครับนะฮะนะครับเพื่อนๆครับนะฮะยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆครับน่าคิดถึงนะนะครับคันแรกก่อนเลยดีกว่ากับรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวค่อยไปถึงรถคันใหญ่ๆนะครับ NISSAN Note เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบนำมาขายมากๆเลยนะครับรถปี สิบแปด เป็นตัวท็อปรุ่น วี แอล ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสอง กิโลลิตรนะครับสีบรอนซ์เงินวิ่งเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่าง perfect หมด สามหมื่น กิโลก่อนที่ฝนจะตกมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ช่วงนี้ผมจะทำคลิปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าฝนตกมาแล้วเบาๆแต่ว่าเราก็พอรับไหวนะครับเพื่อนๆครับมีใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังนะครับเรามีใบรับประกันราคาซื้อคืนเลยไม่แท้ๆ สามหมื่น กิโลปีสิบแปดตัวท็อปป้ายแดงคันนี้ประมาณ หกแสน สุดพิเศษด้วยความรักเลยนะฮะหาไม่ได้แล้วนะฮะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทภายในใหม่มากนะฮะเลขไมล์แท้ๆ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะครับปีหนึ่งวิ่ง สี่พันห้าร้อย โลเดือนหนึ่งวิ่ง สามร้อยแปดสิบ โลวันหนึ่งวิ่งเพียงแค่ สิบสอง กิโลเองซื้อมาจอดจริงๆถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อให้ลูกๆไปใช้ลงไปโรงเรียนไปใช้ไปฟรีมหาลัยนะฮะจะใช้แบบประหยัดน้ำมันและใช้งานได้ดีนะผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะ สองหมื่น กิโลหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เพื่อนๆหนึ่งปี สามหมื่น กิโลแล้วกันหนึ่งปี สามหมื่น กิโลแล้วกันเพื่อนๆครับรับประกันให้เพื่อนๆเลยนะหนึ่งปี สามหมื่น กิโลคันนี้นะฮะรถสวยมากนะครับนะฮะน่าเป็นเจ้าของจริงๆ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า กิโลลิตรรถไม่เคยชนเลยนะครับ ผมการันตีท่านเลยนะฮะรถเราไม่เคยชนไม่มีชนไม่มีคว่ำมีเล่มทะเบียนจริงเอกสารจริงทุกคันกุญแจสำรองครบผ่อนนะฮะคันนี้ผ่อนเจ็ดปีอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย กว่าบาทผ่อนเจ็ดปีฟรีดาวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับนะไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะฮะประมาณ ห้าพัน แล้วกันนะนะฮะประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะเพื่อนๆดูเดี๋ยวภายในห้องเครื่องสวยมากเลยสวยกิ๊บเลยเพื่อนๆฮะไม่รู้จะสวยไปไหนนะฮะรถสวยมากนะฮะคานหน้าร่องรอยรูต่างๆเดิมหมดซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดนะครับน็อตยึดฝาโปร่งไม่เคยชนเลยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มกครบแผ่นสติ๊กเกอร์ สามสี่ แผ่น แผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเครื่องยนต์เงียบกริบน่าเป็นเจ้าของมากๆเพื่อนๆฮะสวยจริงๆเพื่อนๆครับผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทละกันไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยเพื่อนมีเงินเดือนแค่เพียง หนึ่งหมื่น บาทมาออกรถได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำเลยแต่ขอไม่ติดแบล็คลิสต์นะประวัติไม่มีไม่เป็นไรนะฮะใสๆอะไรไม่เป็นไรซื้อได้หมดนะครับที่นี่นะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองนะฮะเต็มจองท่านทุกกรณีนะฮะท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะฮะดังสโลแกนของเรานะฮะดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับให้ท่านมั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อรถยนต์สองแบบไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นนะให้ท่านสบายใจนะครับโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมที่มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนเนื้อที่กว่าห้าไร่มีรถให้เลือกกว่าสองร้อยคันนะครับท่านซื้อไปแล้วท่านสบายใจมีที่ไปที่มาชัดเจนแน่นอนนะครับท่านซื้อรถกับเราท่าน happy ending แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะผมฝากไว้เลยนะนะคันนู้นนะ NISSAN Note โอนที่สุขุมวิทมีเล่มจริงเอกสารจริงชุดโอนใบมอบอำนาจครบทุกอย่างครบทะเบียนบ้านบัตรครบนะฮะมีใบรับประกันราคาซื้อคืนเลขไมล์แท้หมดซื้อรถแบบนี้ท่านจะซื้อไหมซื้อรถแบบนี้ท่าน happy ไหมซื้อไปแล้วท่านมีความสุขหรือเปล่านะฮะผมไม่ทราบตัดสินใจกันเองนะครับเพื่อนๆครับนะ Hyundai เอช วัน Grand Starex นะฮะคันที่แล้วขายไปแล้วนะฮะกับ เลขไมล์แสนต้นๆวันนี้มาอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับไม่แพ้คันที่แล้วเลยนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆนะฮะ คันนี้ผมขอบอกเลยนะฮะว่าเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงออกห้างป้ายแดงคันนี้นะฮะสองล้านสามแสนเก้าหมื่น สองล้านสี่วันนี้ห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาทเองนะเป็นรถที่น่าใช้มากนะฮะเป็นได้สีขาวตัวรองท็อป Grand Starex ตัวพรีเมียมนะฮะรอเลยเพื่อนๆฮะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ กับ HYUNDAI GRAND STAREX ป้ายแดงคันนี้ประมาณนะประมาณสองล้านต้นๆสองล้านต้นๆนะฮะวันนี้มันเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะฮะกับเลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับ เลขไมล์แสนสี่หมื่นกิโลคุ้มมากๆนะฮะนะครับคุ้มมากๆภายในใหม่เอี่ยมนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยเพื่อนๆฮะนี่พรมกระดุมอยู่ครบถ้วนข้างในสวยงามมากนะฮะพื้นด้านหลังไม่มีรอยถลอกอะไรทั้งสิ้นนะฮะรถสวยๆเลยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเป็น วี ไอ พี นะฮะน่าใช้เหลือเกินผมจะนั่งให้ท่านดูเลยนะครับมือแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะนี่คู่นี้เป็นเบาะไฟฟ้าเลยเพื่อนๆฮะนี่นะฮะอย่างที่ผมบอกทำไมผมชอบเล่นรถพวกนี้ทำไมผมชอบเอารถพวกนี้มาขายเพราะว่า เป็นรถที่เรียกว่ามันใช้งานแล้วมันคุ้มค่าเบาราคาบอกให้เลยว่าเป็นรถที่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากนะฮะน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับเพื่อนครับภายในก็สวยมากเลยนะฮะภายในก็สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายลูกค้านิดนึงนะ พี่เป้สวัสดีครับพี่เป้รอผมแป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่เป้ เชิญเชิญเลยครับพี่เป้ พี่เข้าห้องน้ำได้นะ
ได้ครับ ผมเรียกเรียกไอ้รถกลับไปกองศูนย์
โอเคพี่ผมไลฟ์สดอยู่ครับพี่
เอา เอาข้าวต้มกลับไปให้
ขอบคุณมากครับพี่ พี่เป้ เขาเอารถมาให้ดูฮะ สวยนะ พี่เป้ครับ นี่นะ ขออนุญาตนะครับพี่เป้พี่เป้เดินตรงไปเลี้ยวขวาเลยครับพี่เนี่ยตรงตรงเนต้าเนี่ยลูเนต้าเนี่ยนะเป็นหนึ่งในรถครอบครัวที่ผมอยากให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของจริงๆ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะอธิบายเพื่อนๆนิดนึง รุ่นนี้มันมีอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นตัวรองท็อปแต่ผมว่าชอบรุ่นนี้ที่สุดเลยผมบอกเพื่อนๆเลยนะผมชอบรุ่นนี้มากกว่ารุ่นท็อปสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพื่อนๆจะได้มีความรู้กันนะครับเพื่อนๆครับรุ่นนี้มันมันมันไม่มีคอนโซลตรงกลางตัวใหญ่ๆตรงนี้จำได้ไหมรุ่นท็อปที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันจะมีคอนโซลใหญ่ๆตรงกลางนี้นะครับเพื่อนๆฮะแล้วก็มีทีวีจอใหญ่ๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆครับแต่รุ่นนี้รุ่นนี้จะมีทีวีอยู่ข้างบนนี้นะเพื่อนๆฮะจริงๆ accessory ต่างๆเนี่ยผมเป็นคนชอบ accessory นะของตกแต่งภายใน แต่ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบรุ่นท็อปรู้ไหมฮะเพราะว่าเลยเนี่ยเพื่อนๆอ่ะไปถ่ายตรงนี้นิดนึงถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยคอนโซลมันวางอยู่นี้ปุ๊บ คนขับรถเนี่ยมันขับไม่ได้เลยคนขับรถเนี่ยต้องต้องสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าถ้าคนเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะขับรถคันนี้แทบจะไม่ได้เลยเพราะว่าตัวเบาะตนคนขับเนี่ยมันจะถอยออกมาไม่ได้เลยพอถอยออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะติดคอนโซลกลางทันทีเก้าอี้คนขับเนี่ยถ้าเป็น Grand Starex เนี่ย ตัว วี ไอ พี เนี่ยมันจะติดมันจะถอยถอยได้ไม่สุดเพื่อนๆนะแต่รุ่นนี้ มันถอยได้สุดแล้วเขาก็ย้ายทีวีไปอยู่ข้างบน แต่ผมชอบรุ่นนี้มากกว่าพอถอยเบาะสุดแล้วเนี่ยโอ้โหคนขับขับสบายเลยอันนี้ก็นอนได้นะครับนะฮะมันดีตรงนี้ฮะเพื่อนๆฮะมันดีตรงนี้มันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบเพื่อนๆครับแล้วคนชอบนะฮะมีลายไม้ไม่มีเบาะสีเบจให้นะฮะทุกอย่างมีช่องเก็บของให้อย่างดีข้างหลังนั่งได้จริงอีกสามแบบนั่งได้แบบนั่งได้แบบนั่งได้จริงๆอ่ะเพื่อนๆนั่งได้แบบสบายๆอีกสามทั้งหนึ่งสองคันนี้จุกๆเลยนะไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันนี้ถ้าไปแบบเต็มที่ได้แปดคนนะฮะข้างหลังตรงนี้ก็นั่งโคตรสบายเลยเพื่อนฮะมีที่วางแก้วให้ด้วยวางอาหารวางของใช้อะไรได้หมดขวดนมขวดน้ำได้หมดนะเพื่อนๆนะรถสวยต้องโอนได้รถสวยโอนไม่ได้คือรถผีนะครับเพื่อนครับนะซื้อรถที่นี่เล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับกุญแจสำรองครบเอกสารครบคู่มือครบอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูเดี๋ยวว่าจบไหมเพื่อนๆฮะมีใบรับประกันให้เพื่อนๆเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนคันนี้โอนที่บางขุนเทียนนะเจ้าของเดิมอยู่ที่ตึกสาทรเครื่องดีเกียร์ดีนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับเพื่อนๆครับเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วด้วยนะฮะ เครื่องยนต์ เอ สอง แล้วด้วยทุกแรงม้ามันจะดีกว่านะแรงม้ามันมากกว่าที่เสียงเครื่องเพราะมากๆเลยให้เพื่อนๆฟัง เสียงเครื่องเพราะมากๆเลยนะครับเข้าไมค์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เสียงเครื่องเพราะมากนะรถไม่เคยชนมีใบรับประกันราคาซื้อคืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาข้อดีของเขาคือหนึ่งได้ วี ไอ พี นะครับเจ็ดที่นั่งสองเครื่องยนต์ดีเซลสามเป็นรถที่ใหญ่กว้างประหยัดราคาตกไปเยอะแล้วนะครับสี่ประหยัดน้ำมันมากๆห้าที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหกเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆแล้วก็ใช้งานได้จริงๆเอื้อมถึงได้ง่ายนะฮะเจ็ดเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างแปดเลขไมล์แท้ๆเลยเก้ามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนให้ท่านเลยนะห้าแสนแปดหมื่นแปดพันไม่ขายขายห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับวันนี้โซลิสต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเลยที่ติดตามเรานะฮะขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรักผมอยู่ขอขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราจะมีรายการอาหารบอกเลยเพื่อนๆท่านไหนมีร้านอาหารที่อร่อยสะอาดราคาไม่แพงอร่อยสะอาดราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เดินทางไปสะดวกนะครับปักพิกัดไปให้ผมได้เลยนะครับ Chawalit Car พาชิมกลับมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำรายการอาหารควบคู่ไปด้วยเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อผมนะฮะอะไรก็จะขายรถขายรถขายรถอ่ะเอารถไปลองแล้วไปชิมอาหารกันอย่างล่าสุดผมทำไปที่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนครชัยศรีนะครับที่ก๋วยเตี๋ยวห้วยภูโอ้โหคนทักทายมาเยอะมากๆเลยรถร้านนี้อร่อยนะครับเพื่อนๆครับลองดูนะครับตรงท่านานะครับเพื่อนๆครับนะขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะฮะขอบคุณที่ติดตามเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ